สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เราจะมาเล่นเกม Roblox นะครับ แล้วก็มาเล่น map ที่มีชื่อว่า เอส ซี พี สามศูนย์ศูนย์แปด นะครับผม วันนี้เรามีแขกรับเชิญนะครับ คนดีดีงามนะครับ เขาชื่อว่า เอ บี ซี เอ็ม อี หนึ่งศูนย์ นะครับ ใน Roblox นะครับอ่าแนะนำตัวหน่อยครับ
<laughs> สวัสดีครับ ผมชื่อ เด็กชาย เอ บี ซี เอฟ อี หนึ่งศูนย์ นามสกุลเดลัน เป็น เป็นไอ้นี่ครับ เลขที่หนึ่ง ความฝันอยากเป็นอาชีพ อ่า
พอแล้วครับพอแล้วครับ
อ่ะ
โอเคครับเขาเป็นยูทูบเบอร์ชื่อชื่อหนึ่งนะครับ
อ่ะเหรอ
ที่ผู้ติดตามประมาณเท่าไหร่วะ
สองร้อย
สองร้อยกว่าคนนะครับ
สองร้อยเอง
ชื่อว่าชื่อช่องชื่อว่า The Run นะคะเดี๋ยวเดี๋ยว search ให้ดูเลย
ไม่เจอ
เนี่ยนะครับเดี๋ยวเราจะ search ให้ดูนะครับ
พอดีคนมันดังเกิน
The นะครับ เราพิมพ์ว่า The R U N นะครับปึ๊บ นี่ฮะเราก็จะไม่เจอนะฮะ
เอ้ยต้องพิมพ์ไปว่า
เพราะฉะนั้นนะครับเพราะฉะนั้นต้องเข้ามาในช่องผมนะครับพิมพ์ว่า I R Z A R นะคะเว้นวรรค F F นะคะ กดค้นหาครับ แล้วก็จะเจอช่องผมนะครับ ช่องนี้นะฮะ แล้วเราก็เข้าคลิปล่าสุดผมนะฮะ แล้วก็ นี่นะคะ จะอยู่ในอยู่ในช่องช่องไลฟ์สด เอ้ย ช่องอะไรวะ นั่นแหละ อยู่อยู่สักคลิปแหละสักคลิปแหละสักคลิปแหละ
ช่องแชท
นั่นแหละ โอเค เดี๋ยวเรามาเข้าเนื้อหากันเลยนะฮะ เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวใครใครใครอยากใครอยากกดติดตามจริงๆก็เดี๋ยวเดี๋ยวคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้นะ อ่านอนาคตแป๊บเอ้ยแป๊บนึงนะ
<laughs> อ่ะเข้าตามมาเข้าตามมา
มีปัญหาอย่างหนึ่งเลย ไม่เห็นชื่อเองอะ
อ้าว
หาชื่อไม่เจอเว้ย
อุ้ยเข้ามาเจอที่ฮิวเลยเว้ย
ออกออกเข้ามา เอ้ยออกเข้ามาใหม่ เอ้ยเนี่ยเจอแล้วเขาเจอแล้ว
ตอนนี้ยังเช้าอยู่ โอ้ god ปุ่มปิดเสียง
ลิขสิทธิ์เหรอวะ โดนเคาะหน้า
ไม่อะ
เอ้ยคลิปคลิปนี้เป็น อี พี หนึ่งนะครับ อย่าลืม แล้วก็คลิปคลิปต่อไปจะเป็น อี พี ที่แปดนะฮะ
ฮะ
ก็ประมาณนี้ <laughs> พอดีตกเลขครับ
อ๋อตอนนี้เราครับเราต้องเตือนหากันนะฮะ
ขอโทษ คือสิ่งที่ลำบากที่สุดของเกมนี้ก็คือเดินหากันนะครับ
เอ็งอยู่เสาเลยเอ็งอยู่เสาเลย
เนี่ยฮะ
เจอ
กำลังหาเสาอยู่เนี่ย เจอเสา เสา เสา นะล้านเปอร์เซ็นต์
เอ้ยเอ็ง
error นั่นไง error
ไปหนึ่งหาเสา
ใครใครเป็นช่างวะ มาซ่อมหน่อยดิ
เออ
error จังเลย ใครมันเป็นช่างวะ เรียกมาดิ เราอยู่กับเพื่อนคนหนึ่งใช่ไหม ชื่อว่า
เราอยู่เสาดีห้าเราอยู่เสาดีห้า
วีโผ ดีจ้า เสาดีจ้า
เออเสาดีจ้า
เอ้ยเจอไอ้นี่เลย
เดินไปเรื่อยเดี๋ยวหาเจอเองแหละเฮ้ย map มันอัปเดตใหม่เอ้ยอะไรอะไรอะแก๊สเหรอเฮ้ยคืออะไรวะ
อ้อ
ไม่ได้เล่นเลยไอเนี่ยไอฟ้าฟ้าไอจอฟ้าคืออะไรวะ
เออ เขาก็เจอเหมือนกัน มันคืออะไรไม่รู้อะ
กด F ดิ
เอ๊ะ
อ๋อเอ็งขโมยได้ด้วย
เอ้ยมันมันซ่อม มันซ่อม รู้แล้ว รู้แล้ว เขาก็หยิบ ยก หยิบ เฮ้ย ยกมา เออ รำคาญตัวเองจังเลย
ตึ๊ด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 
อ๋อ รู้ตัวดีนี่หว่า
โทนี่ก็
สรุปคลิปนี้ คลิปชื่อคลิปอะไร ฮัลโหลสรุปคลิปนี้ชื่อว่าอะไร
เออคิดก่อน เดี๋ยวค่อยคิดตอนจบคลิปแล้วกัน
อ่า ชื่อคลิป ชื่อคลิปว่า เล่นกับคนดังสุดไม่หล่อเท่ แล้วก็ไม่ค่อยดังเท่าไหร่
โอเคนะทุกคนเราต้อง
ชื่อว่า The Run
เดินหาอันก่อนนะครับ
แล้วก็จะมืดกลางขันนะคะ เชื่อผม ร้อยล้านเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ผมอยู่เสา error เหมือนเดิมนะฮะ ตอนนี้ผมเจอลำโพง
คลิปนี้จะไม่มีการตัดใดๆทั้งสิ้นนะฮะ
เนื่องจาก เจ้าของช่องมันขี้เกียจเกินนะฮะ โอเคช่างมัน
<laughs> อุ้ย
อุ้ย ตกใจสะดุ้งหมดเลย โอเค ตอนนี้ผมรอดแล้วนะฮะ ผมมีบ้านอยู่แล้ว อืม ไม่ต้องง้อหรอก
ตอนนี้ผมไม่มีบ้านนะครับ
อะไรอะ The อง The Eat อะไร The อง The Eat Gamer ไม่ต้อง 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 ไม่ต้องง้ออ่ะ
อะไรครับไม่ได้ชื่อแต่อีแล้วครับโอ้โหวิ่งตามกูมาเร็วกูไปแล้ว <laughs> อย่าวิ่งตามผมมา
ฉากเหมือนในหนังผีเลยวะ
เจอเสา error
บอกตีโออา
เจอเสา error
สองนี้ไม่ error นะครับ
แต่ error
ผม ผมไม่ error นะครับ แต่ผมออร่า น้ำดื่มออร่า
แล้วหาเองไม่เจอจริงๆนะ
ตอนนี้เราอยู่กับเพื่อนคนหนึ่งนะ
ชื่อเขาชื่อว่าอะไร
เขาชื่ออะไรก็ไม่รู้ ชื่อว่า เต้ เอช ดับเบิลยู สอง นะฮะ
เตเซนไฟเออร์นะ
เต้ เท ที เอชดับเบิลยูสอง
เราเจอหลอดนีออนนะคะ สีม่วง
ตอนนี้เราจะตัดตัดบ้านมันนะ อันนี้บ้านบ้านคนอื่นแต่ว่าผมจะ
โอ้
เฮ้ย เปิดเข้ามา ดี หวัดดี หวัดดี
โอ้โอ้ยไอเนี่ยไอบริการมาไล่ตามเรา ไปแล้วครับ
วิ่งดิครับ รออะไร
รอเรือฮะ
คลิปนี้ ฮะ รอเรือ แต่รอเรือแบบตัวพันพยัญชนะ หรือว่ารอเรือแบบรอที่ท่าเรือ
ไอ้เหี้ยมันตาม ขออภัยสำหรับคำหยาบนะครับ
ไม่ตอบอีก
เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะครับ ควรได้รับการแนะนำนะครับ โปรดใช้จักรยานไปซื้อของที่ดาวนามิก
เรา เราจะบอกอะไรให้นะ นายก็ต่ำสิบกว่าสิบแปดปี
<laughs> ไม่ครับ ผม ผม ผมจำลองอายุตัวเองครับ fake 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 year fake year
ใคร
ไปแล้ว
เอ้ย ผม ผมเชื่อว่าเราไม่ใช้คำหยาบต่อหน้าพ่อแม่หรอกครับ เราเราไม่แบบ
ตอนนี้นะครับ เราได้แต้มนะครับ
อ๋อ
มันไม่ใช่แต้มธรรมดา มันคือแต้มที่มีคำว่าเดทหนึ่งนะ
โอ้โห เป็นแต้มแบบสุดยอดเลยฮะ
ตอนนี้เราเจอเสาหน้านะ เราจะวิ่งไปนะ เราจะรอ เดี๋ยวเราจะดูว่ามันเป็นเสาอะไร
ต่อตีโตตาจากคลิปที่แล้วที่ผม
ก่อนอื่นขอหยิบไฟก่อน ไฟคู่ใจ
จากคลิปที่แล้วที่ผมเล่นเกมไปนะ คุณสามารถบอกความเก่งของผมได้นะว่าเก่งระดับเทพเจ้าหรือเก่งระดับขี้หมาข้างทางนะ
ตอนนี้นะคะ เราเจอเสาที่มีชื่อว่า เออเรอค่ะ
เอ้ยตอนนี้ผมอยู่เสาที่มีชื่อว่าเฉาก๊วยชาคังลาวนะ
What the fuck
ตรงข้างๆเสามันจะเป็นรูปเฉาก๊วยนะสามารถมาได้
What
อยู่กลางแมปเลยฮะ
เฮ้ย เอ็งเราเจอเอ็งแล้ว
เฮ้ยเขาเจอแล้วเหมือนกัน mark ไว้ mark ไว้ mark ไว้ mark เร็ว
เอาเอ็งเอ็งจะอยู่ตรงนั้นเลยเหรอ
mark เร็ว ไม่ไม่เราเรา mark ไว้ก่อนไงเผื่อเราตาย เราเดี๋ยวค่อยมาลบออกทีหลัง
โหแล้วทางขึ้นอยู่ตรงไหนวะเนี่ย
เดี๋ยวเอ็ง mark เอ็ง mark ก่อนอย่าเพิ่งเลยเอ็ง mark ก่อน mark ก่อน
โอเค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 
ชื่ออะไรก็ได้เอามาเหอะอุ้ย
ไม่ใช่ดิ
mark มาเยอะเกิน mark มาแปดแปด mark กดรัวเฮ้ยเร็ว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 เขาตกเขาตกเขาตกเขาตาย
mark แล้ว โอ้ยเอ็งเอ็งมันมา เอ็งมันมา มันมา
บ๊ายบาย
มันปีนขึ้นไม่ได้น่ะ
เอ็ง mark ยังอ่ะ
มันอ่อน เราว่าเราหนีกันเถอะ เอ็งอยู่ไหนอะ
เขาอยู่ข้างบนหัวเอง
ชิบหาย
เอ้ยเอ็งเอ็ง mark ไว้ยังอ่ะ mark mark ไว้ยัง
mark ไว้แล้ว
แตกแตกตายไปดิตายไปดิแตกแตกหนึ่งลากหัวลากหัว
ว้ายว้ายจุกจุกเกมมิ่งจีเกมมุ่ง
ลากหัว โอ้ยเอา เอ้ยหัวไม่แตก เอ้ยมึนหัวว่ะเฮ้ยลากหัวมันเร็ว
ว้า ว
เอา Desert ยิงหัวมัน เร็ว หัวแตกเฮ้ยปีนขึ้นมาปีนขึ้นโอ้โหปีนตักอีก เออเอามันเอาบันไดออกเอาบันไดออกเอาบันไดออก เอ้ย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  ไอ เอ้ยมันติดว่ะมันติด ขึ้นมาไม่ได้หรอกกระจอก
อ้าวทำไมเรา
กำลังตั้งใจแบบเต็มที่นะ
ขึ้นตรงไหนอะขึ้นตรงไหนขึ้นตรงไหน
เอ้ยอยู่ตรงนั้นไปแหละมันขึ้นไม่ได้มันจะมีทางขึ้นอยู่
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราย้ายเดี๋ยวเราย้ายถิ่นกันเลยนะตอนเช้า
เออรีบวิ่งเลยแหละ
ไปหาแหล่งอาหารแล้วอยู่เราสร้างบ้านอยู่ตรงนั้นหรือว่าสร้างบ้านรอบเสาดี
เราต้อง สร้างบ้านรอบเสาดีรอเลยล่ะมันจะง่ายกว่า
รอเรือ
ตรงที่ความ รอเรือพยัญชนะหรือรอเรือที่ท่าเรือ ปาปีโป
ตอนนี้นะครับเราได้แค่รอนะฮะรอยันเช้านะครับ
ปา เฮ้ยเขาได้บันไดมาแล้ว
เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาดีดนิ้วฮะอุ้ยกูไม่ใช่พี่แท็ก
พลังนี้ใช้ไม่ได้เองไม่ใช่พี่แซกไอพี่แซกด้วยพี่แซก ต้องเป็นพี่แซกก่อนเท่านั้นถึงจะใช้ได้เข้าใจไหม
แท็กเกิลสี่แปดสองหก
ไม่เข้าใจครับ ทักเกิลสี่แปดสองแปด
ใครรู้จักเขาตอนที่เขาเล่นกับพี่ออยเนี่ยนะครับคุณ
โคตรตำนาน
คุณคือ ตำนานนะครับ
ตำตำนานเนี่ย
ตำ ตำนานเพราะว่าคุณเออเมื่อไหร่ได้กินวะตำนานโคตรอะแบบอืมเมื่อไหร่ได้กินวะกวนตีนนะกวนตีน
กินเมื่อไหร่จะได้กินนะ ใครมันเอาทีวีมาวางไว้
ไฟโผล่ขึ้นไปแล้วว้าว
เฮ้ยขอขอไฟหน่อยดิเอ้ยเอ้ยเอ้ยหวัดดีหวัดดี
อุ้ย เออ
เดี๋ยวเขาวางบันไดให้ เออ
เออ อุ้ยสวยไป
อ้าวหวัดดี
ย้ายถิ่น
ไป
เอา mark ออกแล้ว โอเค
เอ้ยเอาอย่าเพิ่งเอา mark ออกดิเผื่อเราตายกลางทางไงเฮ้ยแอปเปิลหนึ่ง
ไม่เป็นไร ไม่ตายหรอก
เอ้ย mark ไว้เชื่อเขาความปลอดภัยเป็นที่หนึ่ง
เดี๋ยวหาหาแหล่งอาหาร เอ้ยหาหาเสาอะแล้วก็เฟอร์นิเจอร์มาเลยไม่เป็นไรหรอก แล้วก็เดี๋ยว mark ตรงเสานั้นก็ได้ นี่นี่นี่เสาใกล้ๆเนี่ย
เออเออ mark เสาเลย mark เสา
เอ้ามีบ้านแล้ว
โอ้ยเอ้ยใช่เหรอวะเออว่ะ
มีคนอยู่ปะ
แต่มันไม่มีคนอยู่ไม่มีเอ้ยแต่ว่ามันไม่ปลอดภัยแล้วมันเตี้ยเกินอ่ะอีกเสาหนึ่งเสาข้างหน้าเนี่ยตามมาตามมา
ตามอยู่ตามอยู่ ขอ
อะจึ๊บอะจึ๊บ
กินกินแอปเปิลแป๊บ
ไอ้ตุ้ยรอด้วยดิไอ้ตุ้ยอะชื่อชื่อชื่อเจ้าของช่องคลิปแล้วเขาเป็นตุ้ยนะฮะไอ้ตุ้ยไปเร็วไอ้ตุ้ยไอ้ตูบมาเร็วไอ้ตูบมาเร็ว
นี่นี่นี่เสาเนี้ยแหละ ได้อยู่เนาะ
ตรงเนี้ยมี
error อะไม่เป็นไร เรา mark
ไม่เป็นไร mark เลย mark เลย
นี่ mark ตรงเนี้ยแหละ
mark เลย mark
mark ตรงเนี้ยแหละ
mark ก่อนเลย
ตั้ง ตั้งชื่อว่า X D
The Eat Game The Eat Gamer
โอ้ย
<laughs> ชื่ออีกแล้วเหรอ The Eat Gamer เออปอปีโปปา
ปะหาทรัพยากรอันคุ้มค่าและค่าคุ้มของเรา
ปาปีโปปาเปโปเปโปปา
เฮ้ยเนี่ยเองเอาเองมาตรงนี้ดิ
เอ้ยเขามาอีกด้านหนึ่งแล้วอะ
เนี่ยมันเป็นสีม่วงๆอ่ะเราไม่เข้าใจว่ามันคืออะไร
เอ๊ะคลิปเองกี่นาทีแล้วนะกี่นาทีแล้วนะ
จำไม่ได้อ่ะ
ก็ดูเดี๋ยวครับต่ออะไรดูได้ปะ
สิบเอ็ดนาที
เฮ้ยอีกอีกห้าหกนาทีได้อยู่อุ้ยมีคนมาว่ะชื่อพรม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 ห้าห้าห้าพรมสอง
แล้วนะคนผมปิดไมค์ใน โอ บี เอส แป๊บหนึ่งนะครับ
โอเคครับอะไรได้ได้เอ้ยทำเดี๋ยวทำอัดต่อกันเลยก็ได้นะอัดต่อไม่เองเองไอ้นี่ไงเองอัด อี พี หนึ่งแล้วแล้วเองกดหยุดเองไอ้นี่กดกดยกเลิกอัดแล้วก็ค่อยอัดใหม่เฮ้ยเอ้ยของแร่ของแร่ทีวีจอโค้งอ่ะเอ้ยเองเปิดมายังอ่ะ
อ่าโอเคครับผมคนผมมานะครับ เมื่อกี้ผมคุยภารกิจอันยิ่งใหญ่และใหญ่หลวงนะฮะ
ความลับทางราชการนะบอกไม่ได้เอ้ยอ๋อตุ้ยนี่หว่านึกว่าพรมพรมพรมมา
นี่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 
โอ้ย
ทีวีจอโค้ง
เฮ้ยทีวีจอโค้งโคตรเฟี้ยวเลย
วางไว้ตรงนี้นะ วางไว้ตรงนี้นะเหรอ เราวางไว้ตรงนี้นะเอ็งหยิบเอ็งหยิบไปแต่งด้วย
ฮัลโหล เออเออได้เฟี้ยวอยู่เฟี้ยวอยู่นี่ไงขอไอ้นี่ก่อน เฮ้ยเอ็งเอาขึ้นไปวางให้หน่อยดิโอ้ยค้างแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะเขาจัดระเบียบตัวเอง
วางทีวีจอโค้งไว้ตรงนี้แป๊บ
โอเคมาแล้ว
โอเค
มันมันสูงเกินโดดไม่ได้
เอาพื้นประมาณนั้นแหละ
เอ้ยมันต้องสูงกว่านี้อีกเอ้ยขอขอพื้นน่ะ
เอาโต๊ะไปก่อนได้ปะ
ขอดิก็ได้ได้ได้เอามาเก้าอี้เอ้ยโต๊ะเออโต๊ะ
หาจุดวางก่อน นี่ตรงนี้ วางไว้แล้ว
เอ้ยตอนนี้เราต้องทำที่สูงๆก่อนเว้ยเพื่อเผื่อมันยังแล้วเราจะได้อยู่ได้อย่างน้อยให้มันอยู่ได้ก็พอ
เราห้ามเงียบทั้งคลิปนะ เดี๋ยวมันเสีย เสียบรรยากาศ
เสียเสียบรรยากาศแล้วเราเขาจะถ้าเขาพูดไปหมดแล้วเขาจะเอาอะไรพูดคิดสดโหได้หรือคิดสดเขาถนัดวางไว้เลยโอ๊ะโอ๊ะหาย
เอะ
อ้าว
อะไรหาย
อ๋อนึกว่าไอ้นี่หายเว้ยเตียงที่เองวางโอเคโดดได้อยู่ปาปีโปปาเอามาเอามา
จะทำขึ้นไปอีกใช่ไหม
แค่ขึ้นไปอีกนิดนึงใกล้มืดแล้วแหละ
โอ้ยอ่ะ
เขาสันนิษฐานเอ้ยลงลงมาก่อนเขาสันนิษฐานเอาว่ามันใกล้มืดแล้ว
เฮ้ย คืนที่สิบสาม เอ็ง เอ็ง
<laughs> เออว่ะเฮ้ยเผื่อมันมันอาจจะไม่ใช่ก็ได้
เอ็ง คือที่พี่แป้งเขาเล่นคืนที่เท่าไหร่วะ
เอ้ยอันนี้มัน ไม่รู้อะแต่บ้านพี่แป้งเขาหรูมาก
ทำห้องฉุกเฉินไว้ยังดีกว่าเลยนะเอง
ไม่ต้องหรอกเทียบแค่แค่พออยู่สองคนห้ามมีส่วนเกินเอ็งขอขอบล็อกอะไรก็ได้เนี่ย
เอาเตียงได้ไหม
ได้ดิเอามาหมดเลย วางวาง
วางวางระวังระวังตรงนี้นะ
โอเครีบขึ้นมาเร็ว รีบขึ้นมา
แป๊บนึงเอาทีวีจอโค้งแสนแสบ เอาไฟด้วย
ขึ้นมาเร็วรีบขึ้นมา เออเอาไฟเอาไฟมาด้วยเอาไฟมาด้วย ทีวีจอโค้งกับไฟ เอาทีวีจอโค้งมาวางไว้ตรงนั้นแหละเออตรงนั้นแหละ โอ้ย รีบขึ้นมารีบขึ้นมา รีบวางรีบวาง วางยังอ่ะ เออขึ้นมาขึ้นมา ตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละ เออขึ้นมาขึ้นมา อ่ะเอาเอาไอ้นี่ออกเก้าอี้ออกเก้าอี้โต๊ะอะโต๊ะ เอาวางไว้ตรงไหนก็ได้ เออ วางไว้บนหัวเลย นี่คืนที่สิบสอง
นี่ไง นี่ ระวังทีวี
เอ้ยเดี๋ยวเขามา
ระวังทีวีแบบสร้างสรรค์
เอ๊ะเอ็ง เอ็ง กี่นาทีแล้ววะ
ทำไมอะ
กี่นาที กี่นาทีแล้วจะได้ตัดจบแบบละครไทย
ได้ได้ To be continue ล้อเล่น
เอ้ยเดี๋ยวเขาไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
สิบเจ็ดนาทีครับ
เดี๋ยวเขาไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
เราปิดคลิปเลยนะ
โอเคเขาไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ใครชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับ เดี๋ยวมีต่อ อี พี สองนะฮะวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ